เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เรายังอยู่ที่ร้าน Tanyamama เมซองแอนด์คาเฟ่อยู่ที่ซอยราชครู ซึ่งขายอาหารฟิวชั่นเปิดตั้งแต่กลางวันจนถึงค่ำมืดดึกดื่นเลย ผู้จัดการสาวสวยของเราคุณยิ้มออนอุมาองค์มรกตอยู่ต้อนรับแน่นอน สวัสดีค่ะน้องยิ้มนะคะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักพาชิมอาหารกันมา สาม วันแล้ว แนะนำจานนู้นจานนี้ไม่เบื่อเลยเพราะว่าจริงๆก็หลากหลายเนาะ
ไม่เบื่อกันเลย ไม่เบื่อ ใช่
วันแรกเราก็ทานปูนิ่ม
ถูกต้อง
กับซอสวาซาบิกับเครปเหมือนแบบขนมผสม
นะอืม เหมือนคาวถูกต้อง
ของคาวเลยแต่เออมันแต่มันเข้ากันมากเลยเออ
วันที่สอง
เราก็ทาน Benedict
อะไรกัน อ่าแฮ traditional Benedict อืม
traditional Benedict ซึ่ง Benedict ที่นี่ก็มีหลากหลายมากเลย
หลากหลายมีอยู่สามตัวด้วยกันมี Spanish Salmon แล้วก็ traditional
อ๋อ traditional เป็นแฮม
แฮม
อร่อยมาก ส่วนเมื่อวานที่เราทานกันไปแล้วก็ทานพาสต้าต้มยำกุ้งโอ้โห
อะไรนะ พาสต้าต้มยำกุ้ง อืมเลิศ
ชอบมากจานนี้
ขอบคุณค่ะ
จานใหญ่มากอะ
signature เลย
signature เลยเนี่ยมาช่วงวันวาเลนไทน์มาสั่งนี่
ต้อง
โอเคเลยไหม
จัดเต็ม
จัดเต็ม
จัดเต็มให้กับคู่รัก
อันนี
นี้
เดี๋ยวจะมีดอกไม้
่
สีไวโอลินมา
นิดนึง <laughs> ผู้จัดการร้านแอบร้องเพลงให้ฟัง
จะจะไหวไหมฮะ
อ่ะก็ต้องร้อง
อันนี้ <laughs> ก็ต้องร้องอ่ะคุณแจ๊สเองร้องเพลงได้แบบไม่รู้
ต้องให้ชีร้อง
เออเหรอแต่ถ้าทางคือชีเป็นศิลปินนะ
ใช่ ก็น่าจะได้อยู่
น่าจะร้องเพลงได้อยู่นะ
น่าจะได้อยู่
ออกแบบดีไซน์แฟชั่นก็เก่งเนาะ
ใช่
ออกแบบอาหารก็เก่ง
ร้านอาหาร presentation ทุกจานเธอก็ออกแบบเอง
อ๋อเหรอเออแต่สวยนะไม่น่าเชื่อนะคนคนรักศิลปะนะ
ถูกต้องสวยนะใช่
มันทำอะไรก็ดูดีอ่ะ
เหมือนมันมัน born to be อะเนาะคนเรา
เออใช่ใช่แต่งร้านก็ได้
ถูกไหม อืม
แต่งอาหารก็ได้ ออกแบบเสื้อผ้าแล้วมาสอนหนังสือ
สามารถ ใช่
ตอนนี้เห็นบอกสอนอยู่มองเทพ
ใช่
ใช่ไหมเป็นอาจารย์อยู่นะคุณแจ๊สเจ้าของร้าน
ใช่เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์
วันนี้แนะนำ
Fisherman Fisherman recommend
Fisherman คุณชาวประมงแนะนำเพราะฉะนั้นต้องชิม
ถูกต้องแล้วทันแล้ว Tanyamama จะไม่แนะนำได้ยังไงล่ะคุณนี่
อันนี้ ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้คือ
Fisherman recommend ค่ะ
แล้วได้คอมเมนต์อะไรมากันเนี่ย
อ่าอันนี้จะเป็นปลาซีบรานอันนี้ใช
ดูหน้าตา อ๋อ sea bass นะคะ ห่รือภาษาไทยก็คือปลากระพงนั่นเองอ่า sea bass นะคะ
ต้อง ตัวเนี้ยคือเราจะราดซอส caper แล้วก็มี white wine เสิร์ฟพร้อมกับผักขมกับ mashed potato mash
อ๋อ อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาชิมกันจุดเด่น
จุดเด่นเลยจุดเด่น
อันนี้คือต้องเอาเอาปลาของเราไป ไปกริลไปย่าง
จริงๆอันเนี้ยเราต้อง grill แล้วหนังปลาเนี่ยคุณหญิงเราต้องทำกับกรอบด้วยนะ
ไปย่างใช่ไหม เออ
อันนี้เขาเรียกว่า caper caper sauce ค่ะ
caper เพราะมันจะเปรี้ยวๆนิดๆนิดๆมันจะทำให้เออน่าน่าทานนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
recommend ค่ะตัวนี้ recommend
เหรอคะ
ใช้ได้ไหม
อร่อยค่ะ
แล้วปลาที่เราเอามา grill เนี่ย มันจะนุ่มข้างในด้วยนะ
อืมก็จริงจริงจริง
จะกรอบข้างนอกกรอบตรงหนังปลาแล้วข้างในจะนุ่มมาก
มันจะเปรี้ยวๆหวานหวานมันๆเค็มๆมาจากตัว
ใช่
caper
อืม
จานนี้ผ่านสุดยอด
แล้ว แล้วมาทานคู่กับมันบด
อ่ะฮะนี่จานสุขภาพเลยนะผักผมก็อร่อย พี่ชอบผักขมแบบเนี้ยอืมผักขม
หวานมากเลยผักขมผักขมจะหวานมาก
อร่อยอร่อยอร่อยสุดยอดสำหรับจานนี้ มิน่าพี่ชิแมนถึง recommend
ถูกต้องแล้ว Tanyamama จะไม่
นะ
recommend ได้ยังไง
อ่ะถูกเพราะฉะนั้นมา
ต้องมา
Tanyamama ต้องมาสั่งหลักจานนี้เลยนะวันพรุ่งนี้ วันสุดท้ายแล้ว
อืมหวานหวานบ้างดีกว่าไหม
คุณยิ้มจะ อ๋อรับวันแห่งความรัก
นี่เนาะหวานหวานบ้างเนาะ
อืมมีอะไรหวานหวาน
หวานหวานเหรอเอาหวาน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 เหมือนกันหน้า
รอยยิ้ม อ๋อเนยเป็นอะไรคะพวก
หน้า อย่างเราก็ต้องเป็นช็อกโกแลตลาวา
อ๋อ
นะ
ต้องแบบร้อนแรงเหมือนภูเขาไฟไหลเยิ้มออกมา
อ่ะเหมือนลาวาออกมา
<laughs> เหมือนเราอะ
ร้อนแรงนิดนึง
อันนิดนึงงั้นเดี๋ยวต้องพรุ่งนี้มาติดตามนะคะว่าของหวานที่ร้าน Tanyamama มีอะไรที่น่าสนใจเพราะเห็นเต็มตู้เต็มเมนูเลยเหมือนกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคุณยิ้มออนอุมาองค์มรกตนะคะผู้จัดการร้าน
มีเยอะมากมีเยอะมาก
Tanyamama เมซอนคาเฟ่ขอบคุณมากค่ะสนใจมาร้านนี้มาที่ซอยราชครูตรงเข้ามาในหมู่บ้านอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ถึงสามทุ่มครึ่ง
จนถึงสามทุ่มครึ่งนะคะเอาล่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
เซียน
ชุดไหว้เจ้าคุณภาพดี เสริมสิริมงคล เราคัดสรรเป็ดสดและขาหมูคุณภาพดีของ ซี พี ผ่านสูตรการปรุงด้วยเครื่องพะโล้และใส่ใจทุกรายละเอียด ซี พี ครบครันเรื่องไหว้ ครบเครื่องเรื่องพะโล้